สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ใน A-Level คณิตสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องหลักการนับค่ะ อ่ะ เรามาอ่านโจทย์กันเลย ข้อที่ ยี่สิบเก้า จำนวนวิธีทั้งหมดในการสร้างตัวเลข สี่ หลักที่ประกอบด้วยตัวเลขโดด สี่ ตัวที่ไม่ซ้ำกันเลย จากเลข หนึ่ง สอง สี่ หก แปด แล้วก็ เก้า และต้องเป็นตัวเลขที่จำนวนคี่ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ที่จะได้จำนวนวิธีทั้งหมด อ่ะ เรามาเลยจากโจทย์เรามาขีดเส้นโจทย์กันก่อน โจทย์คือกำหนดว่าสร้างตัวเลขสี่หลักที่เป็นเลขโดดที่ไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็ให้ตัวเลขมา อ่ะ ดูซิเขาให้มากี่ตัว ให้มาหกตัว อันนี้สีมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเอาสีเหลืองเหมือนเดิม ปึ๊บ แต่ต้องเป็นที่เป็นจำนวนคี่เท่านั้น อ่ะมา เขาถามว่าสี่หลัก อ่ะมา จะใหญ่ไปหรือเปล่านะ จะได้ชัดๆ ปึ๊บ จำนวนวิธีแปลว่าอะไร ต้องมาคูณกันเพื่อหาวิธีทั้งหมด วิธีการเริ่มก็คือข้อนี้นะคะ ก็คือเราต้องหาตัวที่มันแบบ ข้อจำกัดของมันในข้อนี้ ซึ่งข้อจำกัดคือ อย่างแรกคือ เป็นจำนวนคี่ เป็นจำนวนคี่แปลว่าอะไร แปลว่าต้องเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ลงท้าย อ่ะ ซึ่งจากตัวเลขให้มา จำนวนคี่มีแค่สองตัวคือเลขหนึ่งและเลขเก้า อ่ะ สามารถเป็นหนึ่งหรือเก้าก็ได้ แปลว่ามีทั้งหมดสองวิธีที่จะเป็นตัวเลขข้างหลังค่ะ อ่ะ ต่อมา ดูตัวข้างหน้าต่อ ซึ่งตัวข้างหน้าข้อกำหนดก็คือ ห้ามเป็นเลขศูนย์ อ่ะ แล้วซึ่งมีหกตัวใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าอะไร เลขโดดสี่ตัวที่ไม่ซ้ำกันเลย ไม่ซ้ำกัน แล้วอันนี้มันใช้ สมมติว่าใส่เลขหนึ่งแปลว่ามันใช้ไปแล้วหนึ่งตัว แปลว่ามันจะต้องเหลือห้าตัว พออันนี้ใช้ไปหนึ่ง อันนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งตัว อันนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งตัว แปลว่าอันนี้ก็ต้องเหลือ มีหกตัว ใช้ไปแล้วสองตัว ก็จะเหลือสี่ตัว แล้วก็พอใช้ไปแล้ว อันนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งตัว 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 แปลว่าใช้ไปแล้วสามตัว มีหกตัว แปลว่าเหลืออีกสามตัวที่สามารถใช้ได้นั่นเอง แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาคูณกัน แล้วมันจึงจะได้วิธีทั้งหมดค่ะ อ่ะ พอคูณกันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีนั่นเองค่ะ